สวัสดีครับครัววิมานดินมาแล้วครับ ครับวันนี้ผมก็จะทำ เมนูวันนี้ครับ ซุปเปอร์นะครับเป็นซุปเปอร์ตีนไก่นะครับเท้าไก่อันนี้ก็คือ ผมให้ พี่กิ่งตุ๋นไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับนะครับ ก็จะเป็นตีนไก่ครับ นี่ครับตุ๋นเฉยๆเนี่ยยังไม่ได้ปรุงอะไรนะครับคือตุ๋นกับน้ำสะอาดนะครับนี่ตัดเล็บแล้วก็ตุ๋นไว้นะครับ แบบนี้เลย ก็เราจะทำเป็นซุปเปอร์ตีนไก่แซ่บๆนะครับ คือผมเลิกมาตอนเช้าเนี่ยก็จะได้ทำเลยนะครับก็เราจะปรุงเครื่องแล้วก็ใส่เครื่องเทศไปต้มอีกนะครับ ก็จะได้ไม่เสียเวลาในการตุ๋นนานนะครับเมื่อวานตุ๋นไฟอ่อนนะครับ ผมมี เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมก็ฟังเขามาเหมือนกันนะครับก็คือ เราจะตุ๋นแบบ ไม่ต้องไฟแรงนะครับตุ๋นไฟอ่อนๆนะครับ ถ้าไฟแรงเนี่ย ตีนไก่มันจะแตกนะครับมันจะแตก เราตุ๋นแค่แบบไฟอ่อนๆนะครับตุ๋นแบบเขาเรียก เขาเรียก slow cook อะไรประมาณนี้ครับภาษาภาษาเชฟนะครับ ก็คือตุ๋นไฟอ่อนๆนะครับให้เขาสุกจากข้างในออกมาข้างนอกอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> มาครับ งานยามเช้านะครับวันนี้ วันนี้ ร้อนมากๆนะครับไปทำงานวันนี้โอ้โหแบบดูเหงื่อในชุ่มเลยนะครับ ก็ ร้อนๆคันๆหน่อยนะครับอาจจะหน้าแดงคอแดงหน่อยนะครับเพราะว่างานที่ผมทำนี่มัน มันค่อนข้างที่จะ คันนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเรา อันนี้แล้วครับเราตั้งใจมาหาเงินแล้วครับไปครับสู้ๆครับผม ชื่นใจจริงๆครับ สำหรับเครื่องปรุงนะครับ ไม่ใช่เครื่องปรุงสิ ก็เป็นเครื่องเทศนะครับเครื่องเทศสมุนไพรที่เราจะใส่ไปในต้ม อันนี้ครับซุปเปอร์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องต้มยำนะครับแบบแบบเราต้มยำไก่อะไรพวกนี้ครับ ก็จะมีข่าตะไคร้นะครับแล้วก็ กระเทียมนะครับผมจะใส่รากผักชีไปด้วยนะครับหอมๆตอนนี้ผมจุดเตาไปแล้วนะครับนี่ ก็ใส่รากผักชีไปด้วยแล้วก็หอมแดงนะครับ หอมแดงที่นี่เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับเป็นถุงตะข่ายนะครับ ก็น่าจะ เนี่ยเขามีภาษาไทยด้วยนะครับเนี่ย แบบนี้ครับดูครับ หอมแดงนะครับ นี่ สองร้อยห้าสิบกรัม สองขีดกว่า นี่ครับผมก็จะแกะหอมแกะกระเทียมก่อนนะครับ นี่ นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะแกะพวกนี้ครับ หอมกระเทียมครับ คือที่เกาหลีใต้นะครับ หน้า ฤดูกาลเนี่ยครับมันก็จะเป็นหน้าร้อนนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ น่าจะประมาณ พฤษภาเนี่ยก็เริ่มเริ่มร้อนแล้วนะครับ พฤษภามิถุนากรกฎาเดือนนี้เดือนสิงหานะครับ ก็คือ ยังร้อนอยู่นะครับมันก็จะรวมร้อนกับฝนไปเลยนะครับบ้านนี้นะครับที่เกาหลีใต้นะครับหน้าฝนก็จะประมาณนี้แหละสิงหากันยาเนี่ยครับ คือเมื่อ ปีก่อนๆนะครับมีพายุด้วยนะครับ พายุพายุเข้านะครับ ก็คราวที่แล้วก็น้ำท่วมนะครับที่ที่ผมอยู่นะครับมีน้ำท่วมมีแบบ ฝนมันตกทั้งวันทั้งคืนนะครับสองวันเต็มๆนะครับน้ำก็เลยท่วมมันก็เหมือนบ้านเราเลยนะครับแต่บ้านเนี้ยภูเขามันจะเยอะนะครับ ก็คือน้ำแบบ น่าจะ ตกมาจากภูเขาลงมาแม่น้ำลงมาเขื่อนแล้วมันรับไม่ไหวอะไรประมาณนี้ครับแบบบ้านเรามันก็มาตามคลองตามอะไรเนี่ยแล้วคราวนี้ มันก็น่าจะถ่ายเทไม่ทันมันก็ ท่วมคล้ายๆบ้านเราครับ แต่บ้านนี้ผมสังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า เวลามันท่วมเนี่ยครับ มัน แป๊บเดียวมันก็ ถ้าฝนหยุดตกปุ๊บแป๊บเดียว มันก็ น้ำก็หายไปเลยนะครับก็คือ มันล้นล้นมานะครับ มันล้นล้นแบบ ระบายไม่ทันนะครับ พอฝนหยุดตกปุ๊บมันก็ แห้งไปเลยนะครับ ท่วมแป๊บเดียวนะครับระบบเขาน่าจะดีกว่านะครับก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเท่าที่ผมสัมผัสมาก็ประมาณนี้ครับ หน้าร้อนนี่คือร้อนสุดๆนะครับก็ มันมันจะมีอันนี้ด้วยนะครับก็คือเขา เขาจะให้หยุดด้วยนะครับหยุดแบบหยุดพักร้อนอย่างเงี้ยครับครับเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยหยุด มันเป็นวันหยุดพักร้อนของประเทศเนี่ยครับคือคนทำงานเนี่ย จะได้หยุดประมาณ ของผมหยุดสิบวันครับ หยุดประมาณอาทิตย์นึงครับหยุดพักร้อนครับ มันร้อนมันร้อนร้อนมากๆนะครับร้อนจนคนตายครับจริงๆนะครับ ร้อนแบบ โหแบบสุดๆนะครับตอนเนี้ย ขนาดผมอยู่ในบ้านเนี่ยผมยังร้อนอยู่เลยนะครับถ้าไม่มีแอร์นี่คืออยู่ไม่ได้จริงๆครับ เนี่ยเหงื่อยังไหลอยู่ครับ ยิ่งต้มอันนี้ในนี่ยิ่งหนักเลยครับแต่เรายังมีพัดลมดูดนะครับพัดลมดูดก็คือว่า เปิดพัดลมแล้วก็ดูดอากาศออกไปครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผม ทำการแกะนี้แล้วก็หั่นนี่ครับเราจะใส่ไปในนี่ครับตามชมครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ล้างหอมล้างกระเทียมมาเรียบร้อยนะครับ เราแกะเรียบร้อยแล้ว สำหรับขานี้เราก็จะหั่นนะครับหั่นเป็นแว่นนะครับ นี่ครับ หั่นบางก็ได้นะครับถ้าใคร ใครอยากจะแบบว่า อยากจะเคี้ยวมันไปด้วยนะครับ ผมก็จะหั่นบางๆครับผมก็กินนะครับขาเนี่ยเวลาใส่ต้มนะครับ อันนี้เราก็เริ่มอันนี้มันเริ่มเดือดแล้วครับ มันจะเบาไฟมันให้ ให้แบบอารมณ์แบบตุ๋นนะครับพอเราใส่เครื่องเทศไปเราค่อยเร่งไฟนะครับ จอดครับ เหมาะเป็น เหมาะเป็นกับแก้มด้วยนะครับนี่ อย่างเมนู เมนูพวก ต้มต้มยำพวกอะไรพวกนี้ครับ เครื่องเทศเนี่ยมันก็ต้องเยอะๆหน่อยนะครับถึงจะแซ่บนะครับ เดี๋ยวผมจะตำพริกใส่ไปอีกครับ ตำพริกพริกสดพริกขี้หนูนะครับให้มันแซ่บ นี่ก็ใส่ไปเลยครับใส่ข่าครับ ข่าใส่ไปนะครับ เราจะทุบอันนี้ นี่ครับ ทุบๆแล้วก็หั่นนะครับ ให้แบบว่ากลิ่นมันออกหอมๆหน่อยครับ นี่ อันนี้รากผักชีครับ รากผักชีเราก็จะทุบด้วยครับ ทุบๆสับๆเลยครับ รากผักชี โอ้หอมครับ ใช้ได้ครับ ปัญหาคือ วันนี้เราจะไม่ใส่ใบมะกรูดนะครับ ไม่ใช่สูตร ยังไงนะครับก็คือใบมะกรูดเราหมดนะครับ <laughs> ผมลืมครับผมลืมแต่ปกติต้องมีนะครับ นี่ครับ ตะไคร้ที่เราจะหั่นแบบว่า เฉียงเฉียงฉลับฉลับหน่อยครับ ให้ดูแบบเป็นแบบ ต้มยำแบบที่ มือโปรก็ทำกันนะครับ แต่ผมก็ ไม่โปรเท่าไหร่ครับก็เป็นแบบ ขี้เมาทำกับข้าวครับประมาณนี้ นี่ใส่ไปเลยครับหอมครับ ตะไคร้ครับ ก็เราจะเปลี่ยนมีดหน่อย ดูแบบโปรโปรหน่อยครับมีดใหญ่ครับอันนี้เราจะใช้ ทุบอันนี้ครับหอมกระเทียมครับ นี่ ทุบแบบนี้เลย กระเทียมใส่ลงไปครับ ผมจะใส่มะขามเปียกไปด้วยนะครับ ก็คือให้มันมีรสรสชาติของความเปรี้ยวนะครับ แล้วก็จะ ใส่มะนาวทีหลังอีกครับ โอ้ กลิ่นไอของ <laughs> หอมแดงเข้าตาครับ เมื่อก่อนสมัยผมอยู่ ผมอยู่ร้านอาหารที่เกาหลีผมมาที่เนี่ยผม มาตอนแรกๆผมทำอยู่ร้านอาหารนะครับ ยอมรับได้เลยว่า เหนื่อยโคตรๆนะครับ โหร้านอาหารนี่สุดๆนะครับ ก็คือไอ้หอมเนี่ยผมหั่นแบบ ทั้งต้นหอมทั้งหอมใหญ่นะครับแบบโอ้โหแบบร้องไห้ทั้งวันนะครับสุดๆครับแสบตามากๆครับ มันก็เหนื่อยน่าดูครับแต่เรา มาหาเงินนะครับ ก็ผมผมทำไปทั้งหมดสามล้านนะครับร้านอาหารไม่ใช่เงินสามล้านนะครับก็ย้ายมาสามครั้งนะครับ สุดยอดมันเหนื่อยเหนื่อยก็ย้ายเหนื่อยก็ย้ายครับ นะครับ โห ลงไปแป๊บเดียวหอมขึ้นมาเลยครับ ผมผมเร่งไฟหน่อย แล้วเราก็จะปรุง รสด้วยนี่ครับเกลือนะครับ เดี๋ยวผมใช้ช้อนดีกว่า เกลือหนึ่งช้อนครับ เอ้ยไม่ใช่ ครึ่งช้อนประมาณนี้พอครับ ครึ่งช้อน อันนี้ผมใส่น้ำเยอะด้วยนะครับก็เลย ปรุงแบบเยอะๆหน่อยเพราะว่าไอ้พวกเนี้ย จุดเด่นของเขาก็คือการซดน้ำนั่นเองครับเราใส่น้ำไปเยอะหน่อย น้ำที่เราใช้น้ำแบบน้ำสะอาดนะครับไม่ใช่น้ำก๊อกนะครับ น้ำก๊อกที่นี่กินไม่ได้นะครับ อย่างหุงข้าวเนี่ยผมก็ใช้น้ำซื้อนะครับผม อันนี้ผงนัวใส่ไปแล้วครับ คือน้ำน้ำที่เนี่ย มันแล้วแต่นะครับใครใครจะกินก็กินนะครับแต่ว่า <laughs> สำหรับผมผมดูแบบว่าสมมติฝนมันตกหนักๆเนี่ยไอ้น้ำใช้เนี่ยแบบใช้ล้างถ้วยล้างชามเนี่ยสีมันก็เปลี่ยนนะครับพูดถึงที่นี่นะครับที่ผมอยู่เนี่ยแต่ว่าแถวตึกแถวอะไรนี่น่าจะน่าจะไม่เป็นนะครับ แต่ที่นี่ผมก็ต้องต้องใช้น้ำน้ำดื่มนะครับในการปรุงอาหารหรือแม้แต่การหุงข้าวนะครับ รสดีครับ สูตรลับความอร่อยของผมเองครับ มันจะมีทุกเมนูนะครับรสดีนะครับ ปัญหาก็คือ เวลาผมล้างอันเนี้ยแล้วผมก็รอให้มันแห้งนะครับแล้วผมก็ใส่ไปไปไปมามันก็แข็งติดนี่อยู่ดีครับ สมมติละ แต่รสดีเราจะใส่เยอะหน่อยนะครับประมาณสักสองช้อนนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยแงะๆมัน มันเลยดูเหมือนผมใส่สามช้อนนะครับแต่ความจริงผมใส่แค่สองช้อนนะครับ ใส่ไปสองอย่างนะครับแล้วก็พริกไทยนะครับ ใส่ลงไปครับไอ้พริกไทยเม็ดเนี่ยของผมมันหมดไปแล้วนะครับ ลืมนะครับลืมซื้อมา แล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อย ลืมไปแล้วครับมะขามเปียกครับ จัดไป เดี๋ยวเราใส่มะขามเปียกก่อน อู้หอมวะ นะครับนี่ครับมะขามเปียกครับมะขามส้ม ใส่ไปสองก้อนเลยครับน้ำมันเยอะนะครับ เราต้องการที่จะ ซดน้ำไปเยอะหน่อยครับ แล้วผมมาใส่นี้ด้วยครับ มะเขือเทศนะครับนี่ มะเขือเทศใส่ไป สองลูกพอครับ เราก็ปลูกนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่โตมันยังไม่มันโตแล้วนะครับแต่มันกำลังออกดอกนะครับ ใส่เข้าไปแล้วใส่พริกสด พริกสดพริกแดงด้วยครับผมจะฝานฝานใส่นะครับ นี่ครับ เขาเรียกฝานหรือเปล่าหั่นหั่นนะครับไม่ใช่ฝาน หั่นหั่นใส่ครับแบบนี้ครับ แล้วผมจะมีพริกขี้หนูน้อยนะครับแบบพริกพริกขี้หนูเม็ดเล็กๆนะครับพริกขี้หนูสวนนะครับผมจะตำใส่ทีหลังนะครับ ใส่กับน้ำมะนาวนะครับ โห หอมมากครับ นี่ครับใส่เข้าไป ใส่ใส่พริกเข้าไปแล้วมันจะก็จะฉุนๆหน่อยแล้วครับคราวนี้ คนสักหน่อยครับเป็นพิธีครับ โอ้ เปื่อยแล้วเนี่ย เปื่อยมากๆนะครับนี่ เมื่อวานตุ๋นประมาณน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับตุ๋นไฟอ่อน เราปิดปิดฝาไว้ แล้วก็ เดี๋ยวรอสักพักนะครับเราก็จะชิมแล้วก็ปรุงเพิ่มอีกหน่อยครับ นี่ครับแล้วก็ตุ๋นไปได้สักพักแล้วนะครับ ก็ผมก็จะทำการ เด็ดโค่นพริกนะครับ อันนี้คือพริก พริกขี้หนูน้อยนะครับ เนี่ยครับ เป็นพริกเม็ดเล็กๆแต่มันมีอันใหญ่ลงมาผมจะใส่เป็นลูกโดดไปเลย นะครับแล้วก็ลูกเล็กเนี่ยเราจะทุบนะครับทุบ ทุบให้มันแบบกลิ่นหอมเราจะตำดีกว่านะครับตำ แล้วก็จะเอามาใส่ในนี้ครับ พร้อมกับพวกมะนาวต้นหอมผักชีนะครับประมาณนี้ครับ มันก็จะดู ดูแซ่บๆมากนะครับ เหมือนพวก มันคล้ายๆแบบต้มกระดูกเล้งอะไรพวกนี้ครับผมต้องการให้มันเป็นแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะ มาดูว่ามันเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ แต่เมนูเนี้ยผมก็ทำมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ ประสบความสำเร็จนะครับอร่อยเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ ใส่ ใส่พริกป่นไปด้วยก็จะโอเคนะครับเดี๋ยวผมใส่พริกป่นไปสักหน่อยดีกว่าเพราะว่า คราวที่แล้วผมก็ทำใส่พริกป่นนะครับนี่พริกป่น ผมมาใส่ไปสัก สักหนึ่งช้อนนะครับ ดูน้ำมันจะแดงๆหน่อยนะครับ แล้วแต่ ความชอบนะครับ ใครชอบแซ่บมากก็ ก็ใส่พริกเยอะหน่อยครับพริก มะนาว น่าจะ น่าจะพริกมะนาวนะที่เพิ่มความแซ่บๆนะครับ แล้วก็ จะเป็นไปได้ก็จะมีไอ้ ผักชีใบเลื่อยนะครับนั่นแหละกับต้มยำต้องหอมๆแบบนั้นครับ นะครับ อย่างร้อนนะครับช่วงนี้ ได้เบียร์เย็นๆไปก็ดีขึ้นหน่อยครับ นี่ครับ ต้นหอมผักชีล้างมาเรียบร้อยครับแล้วก็มะนาวครับ มะนาวเนี่ย ไอ้มะนาวเขียวๆมันจะค่อนข้างแพงหน่อยนะครับ ที่ผมไปซื้อนะมันหาไม่ค่อยมีนะครับมะนาวเขียวๆแต่เราใช้แบบเนี้ย น่าจะเขาน่าจะเรียกเลมอนมั้งครับนี่ ประมาณเนี้ยมันก็ใช้ได้ครับ เวลาตำส้มตำอะไรเราก็ใส่อันนี้ครับ อันนี้มันก็เริ่มเปื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่นี้ครับ พริกเดี๋ยวเราตำก่อน นี่ครับ มาแล้วครับ เราจะใช้ครกอันนี้ครับ ครกพลาสติกนะครับ ในการนวดคลึงนะครับ ก็ เป็นการตำแบบ ถูๆแบบนี้ครับ ครกอันเนี้ย มันมีตุ่มอยู่ในนี่นะครับ เรายูยูยูอย่างเงี้ยครับ มันก็แตกแล้วครับเนี่ยครับ ฟังเสียงครับโอ้โห มันก็แตกแตกไปหมดแล้ว โอ้โห ถ้าตำแบบนี้หอมมากครับ ตำอย่างนี้ก็ได้ครับ เวลาผมตำส้มตำหรืออะไรผมมาใช้ครกอันนี้ครับ แต่ครกดินเผาก็มีอยู่เพราะว่าน้องเอามาให้นะครับ มีอยู่นะครับ ครกดินเผา แต่ผมมองว่าครกอันนี้ มันมันแหลกง่ายอยู่นะครับ อย่างคราวที่แล้วที่เรา เราทำมะแข่นนะครับ มันก็อันนี้ง่ายเหมือนกัน อย่างนี้เราก็ถูๆแบบนี้นะครับ เหมือนการ บดยาครับ <laughs> โอ้โหนี่ออกมาอย่างนี้เลยครับ ใช้ได้เลย เดี๋ยวผมจะเอาน้ำ น้ำต้มเนี่ยใส่ไปในนี่ครับ เนี่ยครับ บดแตกๆแบบนี้ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ โอ้สุดยอดครับ อู้เปื่อยน่าดูครับผม ครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการหั่นอันนี้ก่อน ผมว่าจะใส่ทีหลังนะครับ ว่าจะปิดไฟก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยใส่พวกนี้ครับ โอเคครับ เราก็ดับไฟแล้วนะครับ ก็เราจะหั่นหอมกระเทียม เอ้ย หอมผักชีนะครับ ต้นหอมผักชี นี่ ผมจะใส่ไปในนี่เลยครับ ในครกนี่เลย แล้วเราจะเอาน้ำมากลั้วๆแล้วก็เทลงไปครับ ประมาณนี้เลยครับ มันจะ ดูอารมณ์แบบ ต้มยำต้มยำนะครับ บีบมะนาวใส่ไปในนี่เลย ในครกนี่เลยครับ มะนาวที่นี่ก็ อย่างที่ผมบอกนะครับ มะนาวเขียวเนี่ย มัน มันก็มีนะครับ ร้านไทยบางทีเราไปเจอเราก็ซื้อนะครับ แต่ว่ารสเอ้ย ไอราคามันก็จะแรงกว่ามะนาวสีอันนี้อยู่ครับ มะนาวเขียวเนี่ย มันจะแพงกว่ามะนาวเลมอนนะครับ มะนาวสีเนี่ย แต่ผมไม่ค่อยชอบไอ้ ไอ้น้ำมะนาวปลอมอะครับ แต่แต่ผมก็ใช้นะครับ บางทีมันไม่มีผมก็ซื้อติดบ้านไว้เหมือนกันนะครับ ไอ้ที่เป็นน้ำมะนาวนะครับ มีอยู่ครับ ผม ผมซื้อติดไว้อยู่กันฉุกเฉินนะครับ อันนั้นมันจะอารมณ์แบบกลิ่นสังเคราะห์หรืออะไรแบบประมาณนี้ครับ มัน มันไม่ค่อยถูกจริตนะครับ กับ กับผมนะครับ ก็คือแต่ถ้าไม่มีอ่ะ ก็ ก็ยัง ยังพอ ทดแทนได้ครับ นี่ครับ แบบเนี้ยมะนาวแบบเนี้ย แบบเนี้ยครับ เดี๋ยวปิดยี่ห้อนะครับ น้ำมะนาวแบบเนี้ย มันจะค่อน ค่อนค่อนตรงข้างล่างนะไม่รู้ผงอะไรนะครับน่าจะเป็นผงมะนาวครับ โอเคครับผม เราจะเอาน้ำใส่นี่เลย นี่ครับ แล้วก็คนแบบนี้ครับ เหมือนเขาทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ แต่นี้ใช้ครกนะครับ โอ้โห อย่างหอมครับ ยอดเลยครับ หอมมากครับ นี่ครับ เราก็จะเทเนี่ยลงไปเลย แบบนี้ครับ ว้าว ยอดครับ ล้างครกครับ ซุปเปอร์ตีนไก่ เรียบร้อยครับผม หอมครับ เดี๋ยวผมยกให้ดู แบบนี้เลยครับ โอ้โห ดูครับ นี่ครับ เยี่ยมไปเลย เกือบหกครับผม นี่ครับ เรามาดูนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตชิมสักหน่อยครับ โห เปื่อยมากครับ เปื่อยแบบ แบบตีนแตกไปเลยครับ แบบตีนไก่มันแตกไปเลย แต่ไม่เป็นไรครับ โอ้โห จอดครับ ร้อนครับ อย่างร้อนเลยครับ อืม ดึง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 จอดครับ โอ้ ซุปเปอร์ตีนไก่ มาครับ ลองชิมดู โอ้ เอาเข้ายังไงเนี่ย ชิมน้ำก่อนครับ ชิมน้ำก่อน สดชื่นนะครับ อ่า โคตรโล่งคอเลยครับ คือดีครับ ดีมากเลย เหมาะกับเป็นกับแกล้มมากๆครับ ร้อน เคี้ยวทั้งกระดูกเลยก็ได้ครับ ดีเยี่ยมครับ ใช้ได้เลยครับ โอ้โห ซดน้ำเนี่ย โล่งคอมากครับ ความเข้มข้นของน้ำ สุดยอดครับ หลุดลุ่ยออกหมดครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็ลอง ไปปรุงดูหรือว่าไปทำดูแบบที่ผมทำก็ได้นะครับ มันก็ไม่ค่อยยากมากนะครับ ก็เราอยาก ใส่อะไรเพิ่มก็ แล้วแต่ความชอบแล้วก็ชิมชิมปรุงปรุงเอานะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นรายการครัววิมานดินนะครับ นี่ครับ วันนี้เป็นเมนู กับแกล้มอย่างดีครับ กับข้าวก็ได้ครับ กับแกล้มก็ได้กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ แกงก็ร้อน ต้มก็ <laughs> ต้มก็ร้อน ข้าวก็ร้อนนะครับ แต่ก็ซด โล่งคอใช้ได้ครับ โอ้เยี่ยมมากเลย ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปอาบน้ำกินข้าวก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม